ของเทศบาลตำบลพนาอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญในวันนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการดำเนินโครงการบ่อบำบัดแห่งที่เจ็ดของจังหวัดอำนาจเจริญ และก็จากการกล่าวรายงานก็น่าจะเป็นแห่งที่สองของเทศบาลตำบลพนานะครับ เพื่อขับเคลื่อนการจัดการสิ่งปฏิกูลอย่างถูกต้องเหมาะสมตามหลักสุขาภิบาล ประชาชนมีสุขภาพอนามัยที่ดีขึ้น ลดอัตราการป่วยที่เกิดจากโรคพยาธิใบไม้ในตับ และการจัดการสิ่งแวดล้อมที่ดี ขอขอบคุณท่านนายอำเภอพนา ท่านนายกเทศมนตรีพนา และก็ทางเทศบาลตำบลพนานะครับ ตลอดจนทุกภาคีเครือข่ายของอำเภอพนาและก็พื้นที่ใกล้เคียง ที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ และขอให้การพัฒนาระบบการบริหารจัดการบ่อบำบัดสิ่งปฏิกูล มีการพัฒนาต่อยอดสู่กระบวนการทางด้านต่างๆ อย่างครบวงจร เช่นการผลิตปุ๋ยชีวภาพ ซึ่งจะนำไปสู่การผลิตสินค้าเรื่องของเกษตรอินทรีย์ต่อไปนะครับ ซึ่งทั้งหมดก็อยู่ภายใต้แนวคิดของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชน และเป็นแหล่งเรียนรู้ในการจัดการสิ่งปฏิกูลในอนาคต และมีความคาดหวังว่าอำเภอพนา จะมีบ่อบำบัดสิ่งปฏิกูลครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในโอกาสเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็ขอให้กิจกรรมเปิดบ่อบำบัดสิ่งปฏิกูลในวันนี้ ได้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการนะครับ บัดนี้ได้เวลาที่เหมาะสมแล้ว ผมขอเปิดบ่อบำบัดสิ่งปฏิกูลตำบลพนา ภายใต้โครงการประเมินคุณภาพระบบอนามัยและสิ่งแวดล้อม ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลพนา อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ ณ บัดนี้ ขอบคุณครับ
ในโอกาสนี้นะครับ ขอเรียนเชิญท่านประธานใน